สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ วันนี้เป็นการทดสอบการไลฟ์นะฮะ ผ่านช่องทางของ YouTube นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวก็ขอลองกันดูก่อนนะครับ <coughs> อ่ะ ยังไงก็ <coughs> น่าจะโอเคนะ น่าจะภาพชัดเสียงชัดนะครับ สำหรับช่อง toysland buriram นะครับ วันนี้ <coughs> วันพฤหัสนะครับ ฝนตกด้วย แล้วก็บ่ายๆเงียบๆ เรามาหาแกะกล่องแกะโมเดลกันดีกว่าครับ วันนี้ผมมีโมเดลเป็นเต่านะ นี่ของ <coughs> ทาคาระโทมี่อาร์ตนะครับ เป็นตัวเล็กๆ สวยงามนะ เสียงได้ยินชัดกันหรือเปล่า ขอดูก่อนนะฮะ โอเค เสียงดีครับ <coughs> นี่นะเต่า โอ้โห แบบโคตรเยอะ คือผมชอบแบบนี้นะ มันสวยดี มันให้รายละเอียดที่ดีมากนะครับ ตัวเล็กๆ นี่นะตัวเท่านี้เอง อ่ะ มาเลยนะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะครับ ไม่เสียเวลา อยู่ในซองพลาสติก ซึ่งทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อย่างนี้ อยู่ใน นี่นะ เขาก็มีเป็นชิ้นส่วนให้ประกอบ มันไม่ยากครับ มีแค่ สามอันเองดูสิ เล็กนิดเดียวเอง เฮ้ยแต่มันสีมันสวยนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆมาดูได้เลยนะ ที่ toysland buriram อันดับแรกก็ใส่เข้าไป มันไม่ต้องมีคู่มือฮะ มันดูก็รู้เลยว่าต้องประกอบยังไง หรือจะใส่เงี้ยไม่ใช่ นี่นะ หัวแล้วก็หัวหางตัวจบแล้ว แล้วก็ใส่กระดองเต่าเข้าไป อย่างนี้เลยเหรอ เออ เสร็จแล้วอะดูสิ เออ มันแน่นอยู่นะ นี่ เออ เฮ้ย สวยว่ะ เจ๋งมาก นี่ไง นี่นะ ใครอยากได้ไปสะสมนะ โอ้ก็สวยเลย แต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันชื่อเต่าอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยไปหาดูกันแล้วกันนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่ โอ้ รายละเอียดโคตรดี ให้สีมาอย่างสวยนะ นี่ นี่หนึ่งตัวนะ อันนี้จะเป็นประมาณเต่าบกนะครับ นี่ มันจะมีหลายประเภทนะ นี่พวกเต่าทั้งหลายเนี่ย เต่าบก แล้วก็ตะภาพก็มี นี่ แล้วก็เต่าทะเล นี่มีพวกเป็นครีบครีบอย่างนี้นะนี่อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวนี้โคตรเจ๋ง นี่นี่ให้ดู แต่รายละเอียดสวยอะใครชอบสะสมก็น่าสนใจตัวนี้ อันนี้มีแค่นี้เอง จบแล้ว ฮะ ใช่เหรอ ก็สามชิ้นอะนี่ไง ผมรีบประกอบให้ดูอย่างเร็วนะ ไม่เสียเวลา นี่ <coughs> ก็ใส่กระดองเต่าเข้าไป <coughs> โอเค อันนี้เขาเรียกเต่าอะไรนะ มันเนี่ยดูดิ มันอ้าปากโอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้วยังไม่กล้าแหย่เลยดูดิ มันทำโคตรเหมือนอะ นี่นะ บีบเข้าไป ดูหาง เนี่ยตัวนี้อย่างโหด โคตรดุครับตัวนี้ <coughs> อ่ะ นี่นะฮะ ได้สอง ได้สองเต่า นี่เดี๋ยวโคตรดี ตัวหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดสิบบาท แปดสิบบาทนะ มัน มันสวยฮะ ถามว่าราคาสูงไหมก็สูงแหละสำหรับของสะสมชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะ เออ แต่มันสวยอยู่ สวยอยู่ นี่ สำหรับเจ้าเต่าตัวนี้ เออ มีรายละเอียด อ่ะโอเค ก็จบสำหรับการประกอบเต่านะ แต่จริงๆแล้ว ไฮไลท์ผมคือผมจะมาแกะตัวนี้มากกว่าครับ กล่องสุ่ม นี่ วันนี้มีกล่องสุ่มนะฮะ กล่องสุ่ม สองกล่อง เดี๋ยวเต่าเก็บไว้ก่อน โอ้ แต่แม่งเต่าสวยจริงว่ะ รายละเอียดโคตรดีอะนะ โอ้ <coughs> อ่ะ โอเค เราไปดูที่ กล่องสุ่มกันดีกว่านะ อันนี้ก็เป็น ไลฟ์ของ YouTube นะครับ เป็น ไม่รู้ผมเคยไลฟ์หรือยังแบบนี้จำไม่ได้ แต่นี่ผมไลฟ์ผ่านกล้อง GoPro นะ ก็ต่อกับ GoPro ภาพมันอาจจะ กว้างๆหน่อย <coughs> เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็ถือว่า เป็นการทดสอบ ลองดูภาพก็ใช้ได้นะ วันนี้มันอาจจะมืดๆนิดนึงฮะ ฝนมันตก ตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับ บ่ายโมงครึ่งก็ฝนตกมาเมื่อกี้ นี่นะฮะ สภาพมันก็จะ อึมครึมเล็กน้อยนะ แดดไม่ค่อยเข้านู่นนะ แต่ว่ามันก็มีแสงแหละ นะครับ ย้อนๆหน่อยเนาะ <coughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดู ผมอยากได้แมวกวักอะ ตอนนี้ มันตลาดมันเงียบใช่ไหม เราก็ บูชาแมวกวักกันดีกว่า <laughs> ตัวนี้เป็นกล่องสุ่มนะครับ อ่า กล่องสุ่มแมว แมวกวัก มันจะมีรูปอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด หก หกแบบ หกตัว ซึ่งมันก็จะมีเป็นเนี่ย ตัวสี original เขาอะ สีขาวนะ อ่า สีอะไรอะ สีเหลือง เนาะ แล้วก็สีทอง ผมไม่แน่ใจนี้ทองหรือเปล่า แต่มันดูออกเขียวๆ อันนี้ก็แดงนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำ อ่ะ ก็หกสีแบบเดียวกัน <coughs> เอาจริงๆ อยากได้สีทองอะ อยากได้สีทองนะ ผมดูว่ามันจะขลังดีว่ะ นะ แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็สีขาว ตอนนี้เนี่ย นี่นี่นี่ตรงนู้น <coughs> ขายไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม ขายไปแล้วสองกล่อง เหลืออยู่สี่กล่องก็คือ ตัวนะ ตัวนู้นเนี่ยครับ ตัวนี้เขาอยู่ตรงนี้ อันนี้เหลือสาม อันนี้หนึ่งเป็นสี่ ก็จะแกะตัวนี้ดูว่า เราจะได้สีทองหรือเปล่า เพราะมันมีลูกค้าซื้อไปแล้วสอง เออ มันมี secret ด้วยนะ หนึ่ง หนึ่ง secret ก็คือหกแบบ แต่หนึ่ง secret ก็ ไม่รู้ secret สีอะไรอ่ะ เนี่ยแต่ถ้ารูปหน้ากล่องเขาก็สีทอง สีอะไรก็ได้ สวยหมดอะ น้ำหนัก มีน้ำหนักนะ มีน้ำหนัก อ่ะ เปิดกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ ลุ้นๆนิดนึง อ่า ของ ท็อปทอย กับอะไรนะ ไม่รู้ อุ้ย หลุดแล้ว เปิดออกมาแล้ว อ่า ก็จะมี <laughs> เป็นห่อพลาสติก เฮ้ย มีการ์ด มีการ์ด เอาไง เราดูการ์ดกันไหม การ์ดต้องดูหรอก แกะไปเลย นะ แกะไปเลย นี่ สุ่มมันก็ต้องตื่นเต้นอย่างนี้แหละ อ่า ตัวประมาณก็ไซส์นี้ครับ นี่แหละ นี่คือหนึ่งตัวของเขา อ่า มันก็ จับไม่ออก แกะดีกว่า สีทอง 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 วึบ เอ๊บ อ้าว ไม่ใช่ อันนี้เป็นเบาะรองนะ <laughs> แต่ว่าเป็นแบบ พลาสติกนะครับ แข็งๆ เอาไว้เนี่ยวางฐานได้นะ เป็นฐาน ฐานตั้งมันนั่นแหละ แต่ทำเป็นรูปเบาะ เอา อุ้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ เออ มันก็ทองอ่ะ แต่มันไม่ได้แบบเป็นทองแบบ เงาเงานะ มันเป็นทองแบบ จะเรียกว่าด้านก็ไม่ด้าน ทองมุกมุกหน่อย เออ เนี่ย เออ สวย โอ้โห ดูกล้าม <laughs> นี่เป็นไง โอ้โห แมวกวักกล้ามเบลอเลย เออ โคตรเท่เลยว่ะ อ่า ความสูงไม่สูงนะ ประมาณสัก ห้าหกเซนนะ หมายถึงว่า ตัวเนี้ยเขาสูงประมาณห้าเซน ห้าหกเซนนะ ส่วนถ้ารวมความสูงทั้งตัวก็ได้อยู่ครับ สิบกว่าเซนนะ ตัวนี้ สิบเซน อ่ะ เดี๋ยวมา ตั้งกันหมดแล้ว ในนี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ มาดูเมื่อกี้มันมีการ์ดนะครับ อยู่ในกล่องเดี๋ยวผม ดูการ์ดก่อนแป๊บนึง อ้าว ไปไหนวะเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง โถ นี่รูปนี้นะครับ ตรง มันก็ต้องตรงอ่ะนะ อ๋อ สรุปมันน่าจะเป็นตัวนี้เว้ย อ่า น่าจะเป็นตัวนี้ ผมคิดแล้วว่า ต้องได้ตัวนี้ นี่เลยเนี่ยตัวนี้ ถึงว่าดูแล้วออกเขียวๆ ไม่ใช่ มันเป็นแบบ ทองมุกๆหน่อยนะฮะ นี่ของเขา ก็โอเคตามนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะตัว เบาะ เบาะจริงๆก็คือตัวฐานฐานนะครับ ฐานแท่นวางเขา เขาก็จะแบบนั่งบน บนแท่นวางตัวนี้ <coughs> นี่ตัวนี้ นะ แล้วเขาก็จะมีรูเสียบเพื่อ มันก็จะอยู่ตรงฐานมั่นคงนะ มี มีอันใหญ่เล็กนะครับ ตัวนี้ด้านนี้เป็น เป็นอันใหญ่แล้วก็เล็ก มันก็จะได้เข้าแล้วก็วางตำแหน่งถูกต้องนะครับ เห็นไหม เขาก็จะบักมีให้รอแบบ รูป อ่า เหรียญเงินตรงนี้เข้าไปอยู่ตรงนี้ด้วย ปั๊บเข้าไป เฮ้ย โอเค มันเป็นพลาสติกนะฮะ นี่ ส่วนเรื่องงานปั้นตัวนี้พลาสติกก็ดีแหละ ไม่มีปัญหาหรอก ไม่ได้ก๊อกแก๊กก็ทำมา มีมิตินะเนี่ย ดูมีเชือก มี ปลายตรงนี้วางปั๊บ มาสวยงาม เออสวยจริง เดี๋ยวนี้กล่องสุ่มมันทำดีอ่ะมันทำออกมาปุ๊บรายละเอียดดีเนี่ย เนี่ยไหมเอามากวักเรียกเรียกโชคเรียกลาภแป๊บแป๊บแป๊บแหม่ เนี่ยกวักวางตรงนี้เลย เรียกลูกค้า <laughs> อ่ะโอเค เราไปอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวจะ อีกสักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Hirono ตัวนี้เป็นกล่องสุ่มเหมือนกันนะ <coughs> ของนี่นะครับตัวนี้ค่าย Pop Mart ซีรีส์เขาก็เขาเขียนว่า Hirono จริงๆตัวนี้ผมไม่รู้จักนะ The Other One ก็น่าจะเป็นเหมือนงาน art art เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าข้างในนี้เป็นยังไง กล่องเขาสวยดีนะนี่เป็นกล่องกระดาษนะครับนี่เขาจะมี character อยู่สิบสองตัวนะครับหนึ่งโหล <coughs> การที่เราจะเปิดกล่องสุ่มให้สนุกเนี่ยสำหรับผมนะ เราก็ต้องมาดูว่าเราอยากได้ตัวไหน คือจริงๆทุกตัวสิบสองตัวเนี่ยโหโอเคหมด สวยทุกตัวแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากได้ character ประมาณไหนแบบเออมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ่าตอนนี้ถ้าแว็บแรกอ่ะ <coughs> ขออภัย แว็บแรกความรู้สึกเอ้ยตัวนี้เจ๋งว่ะ อ่า Starring นะตัวนี้ Starring แล้วก็ มันมองไม่ค่อยเห็น อ่าตัวนี้ก็สวยนะเหมือนใส่แบบใส่เสื้อเป็นนกนกหน่อย เขามีแบบ character ของเขานะ <coughs> นะตัวนี้ก็เนี่ยครับของค่าย Pop Mart อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าผม กล่องนี้นี่เออถ้าเท่ๆเดี๋ยวผมว่าตัวนี้นั่งนั่งแบบ เหมือนเบื่อเบื่อนิดนึงนะมีของเล่นเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กๆอยู่ ซึ่งอันเนี้ย มันน่าจะเป็น character ของตัวนี้ Hirono เนี่ยผมไม่รู้ว่าชื่อเนี้ย มันชื่อของแบรนด์หรือชื่อของตัว character นะ อ่า The Other One อะไรเนี่ย เอาเป็นว่าแกะแบบ อยากได้เฉยๆชอบอ่ะเออชอบนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับไม่ว่ากัน ไม่ดราม่าก็เปิดเลย คือกล่องอ่ะเจ๋งอ่ะเนี่ยดูสิ เปิดกล่องมานี่ดูดิการการทำรายละเอียดของกล่องนะดูสิเขามีปั๊ม ตัวนี้มันปั๊มนูนมาฝั่งนี้นะครับตัวนี้มันก็จะบุบลงไปเขาทำกล่องมาดีมากเลยนะ เปิดมานี่ก็ไม่ใช่ว่าเห็นนะเนี่ยยังต้องมาฉีกนะครับก็ยังมีความต้องต้องมาลุ้นอยู่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามาแอบดูกัน นะเปิดได้ไหม ไม่ได้ติดกาวไว้ฮะนี่ต้องต้องฉีกตรงนี้หน่อยหนึ่ง <coughs> เอางี้ผมอยากได้ตัวที่หนึ่งเลยตัวนี้ หนึ่งเลยนะครับ สองตัวนี้ก็เท่ดีมีแบบ นี่ไงชื่อเขา The Monster นะเป็นใส่ชุดสัตว์ประหลาดหน่อยแล้วก็ มันมองไม่ค่อยเห็นนะตัวมันเล็กนะ ก็ตัวนี้นะหนึ่ง สอง สามโอเคสามตัวนี้ happy ละพอตัวไหนก็ได้ happy หมดเปิดเลยดีกว่าเฮ้ยหลุดละหลุดละมันมันแกะนี้ได้ป่าวะ มันติดกาวอ่ะเอาแต่มัน โอ้โหมัน ดึงอะกาวจริงๆด้วยใส่กาวมาโคตรเยอะ ฉีกออกมาอ่าโอเคหลุดแล้วฮะ นี่ไงเขากาวไว้เขาก็ลงกาวไว้แต่เราฉีกตรงนี้ก็ได้แต่มันเดี๋ยวกล่องมันขาดเสียดาย เปิดเลย น่าจะอยู่ในซองพลาสติกอีกไหมโอ้ยกาวแน่นเกิน <coughs> อ่ะโอเคหลุดละ อึ๊บ <coughs> ไม่หลุดสิ <coughs> โอเคมาแล้วไอ้ยะนี่ก็ยังซีลไว้เฮ้ยแอบเห็นการ์ด เมื่อกี้เดี๋ยวดูก่อน ไม่เห็นมีตัวไหนวะ แอบดูแต่มาในห่อกระดาษอีกทีหนึ่งนะครับมันเป็นห่อกระดาษ เอ่อเคลือบ เป็นพลาสติกแหละเพราะว่า มันไม่ได้กระดาษฉีกแล้วขาดง่ายขนาดนั้นก็เป็นกระดาษกระดาษเหมือนกระดาษถุงนะนะครับถุงกระดาษ นี่ต้องทำมาดีว่ะสวยอะ ถ้าให้เป็นของขวัญนี่แบบคนให้ก็ชอบคน คนได้รับก็ชอบนะแกะเลย ฉีกออกมาโอ้เห็นไหมข้างในมันมีพลาสติกเห็นไหมมันถึงจะ นี่เนาะ โอ้ย โอ้ยโคตรสวยโอ้โหขอขออภัยอุทานแรงไปหน่อย เนี่ยตัวนี้ดิ อืม อะไรอ่ะ มองไม่เห็นแวกเรนซี่เหรอ นี่นะ ดูค่าย Pop Mart Hirono โอ้ตัวนี้สวยจริงๆอ่ะ คือมันโอ้โห เนี่ยดูดิ มีหมีสะพายหมีไว้นะ แล้วแบบหน้าตาคือแบบ เออเหงาหงอยสร้อยเศร้าเซ็งมากอุ้ยแต่ทำทำตาโคตรดีอ่ะ มีแบบมีความลึกของลูกลูกตาเข้าไปอยู่ข้างในนะ เนี่ยแล้วก็ <coughs> มี ความวาวของแก้วตาด้วยอ่ะ คือให้อารมณ์จริงๆเลยสุดยอดเลยอ่ะเนี่ยนะวัสดุเขาก็เป็นเหมือน ยางนะครับ สีเนี่ยทำแยกมาดูดิ ข้างล่างมีโลโก้ Pop Mart โอ้โหแม่งตัวนี้แม่ง เข้าใจเลยอ่ะตั้งใจมากอ่ะ นี่ดูหมีดิมีรายละเอียดนะ ตาก็แบบเหมือนทำเป็นตุ๊กตาไงมีรอยเย็บรอยนี่นุ่นนะ โอ้โหทำนุ่นแบบทะลักหัวออกมาเลย โอ้อะไรจะขนาดนั้น โอ้ดูดิแล้วเดี๋ยววางดูนะเขาแบบยืนได้เลยเพราะว่าเขาทำตัวนี้มาให้หมีนี่มามาค้ำน้ำหนักที่ที่ข้างหลังแล้ว เนี่ย โอ้ตัวเดียวไม่จบว่ะ เนี่ยคันไม้คันมืออยากอยากแกะอีกตัว <laughs> อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะมามามาดูได้นะครับตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ไม่ผิดหวังอ่ะสุดยอดอ่ะ คือดูแล้วแบบเนี่ยหน้าแบบมอมแมมด้วยอ่ะ โอ้โหโคตรให้อารมณ์มันตัวนี้ โอ้ย สุดยอดจริงเลยตัวนี้ คุ้มค่า อ่ะโอเคก็นี่นะได้การ์ดมาหนึ่งใบเนี่ย อ่า จะอ่านว่า เวเวแกรนซี่ได้ไหมเวแกรนซี่นะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะอ่า แต่เขียนประมาณนี้ เหมือนเลย โอ้โหทำมาโคตรเหมือนเลยอ่ะแบบ สวยอ่ะ ไม่มีอะไรจะอุทานเลยเฮ้ย สุดยอด อุ้ยเดี๋ยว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 ไว้เดี๋ยวไว้หักห้ามใจไม่อยู่ผมแกะอีกตัวแน่นอนแต่วันนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะถ้าใครอยากเห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ไม่ได้ละโหทนไม่ไหวเผื่อเก็บไว้ก่อน นะฮะ โอเควันนี้ก็ ไปดีกว่าหมดละสบายใจแล้วฮะได้แกะหนึ่งกล่อง เป็น blind box นะครับก็คือกล่องสุ่ม นะฮะแล้วก็มีหลายกล่องหลายแบบนะครับ ท่านใดสนใจก็มาเลยนี่นี่ดูเขาเก็บเชือกโคตรเท่อะ กล่องเก็บไว้ใช้ต่อได้นะใส่ของใส่อะไรกระจุกกระจิก เห็นไหมเขายังสามารถดีไซน์ให้มันมันมันเอามาใช้โอ้พันผิดพันผิดโทษทีนี่มันเอามาใช้ได้เว้ย เออเจ๋งว่ะ โอเคนะฮะเราไว้เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ